สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เราร้านสมหวังครับอยู่กันที่บ้านป่าไก่ อำเภอปากท่อราชบุรีนะครับวันนี้วิทน้ำ ด้วยท่อแรงดันหน้า 8 ตัวที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้ตัวนี้ยาว 10 เมตรนะครับเป็นรุ่นรองท๊อปของเรานะครับ วันนี้ต้นกำลังใช้เครื่องยนต์มิตซู 8 แรงเป็นต้นกำลังนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม สมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับเราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 สินค้าคุณภาพจะส่งทั่วไทยครับขอบคุณครับ